แล้ววันนี้นะคะปอก็มาอยู่กับ mod ของน้องมิลูกินะคะ คือต้องขอโทษด้วยนะคะที่พี่เนี่ยมาทำคลิปให้ช้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่แบบว่างานเยอะมากๆเลยนะจ๊ะ แล้ววันนี้นะคะน้องเขาก็ได้อัปเดตนะคะ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่เลยฮะ ดูจากเสื้อผ้าด้วยนะ บอกเลยว่าสุดยอดไปเลยนะคะเฮ้ยคือปอชอบนะ ปอชอบชุดนักเรียนมากๆเลยนะคะ ดู detail ที่อยู่ข้างหลังสิคะ โอ้โห เป็นไงทุกคน เซ็กซี่ไหมล่ะจ๊ะ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ mod ของน้องมิลูกินะคะ ก็จะมีหนามหัวใจนะคะ ทั้ง 10 คนค่ะ ไหนปอขอดูข้อมูลตัวละครสักหน่อยแล้วกันนะคะ ว่ามีตัวละครตัวไหนที่มาใหม่บ้างนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ สังเกตเลยว่าตัวละครนะคะจะมีความแปลกใหม่แล้วก็บางคนเนี่ยนะเราก็ไม่เคยเห็นด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เลย คนนี้นะหรอคือหนามหัวใจคนแรกของเรานะคะ นางคนนี้นะคะยังไม่มีประวัติค่ะ เห็นไหมคะว่าด้านขวาล่างเนี่ยนะ ไม่มีข้อความอะไรเลยนะคะ และนี่นะคะคือหน้าตาหนามหัวใจทั้งหมด 10 คนนะคะ จะบอกว่าแต่ละคนนะคะค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วปอจะบอกว่าหนามหัวใจคนสุดท้ายเนี่ยนะ นางคนนี้นะคะคือโมเอะจังค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีตัวละครนะคะที่เป็นเกี่ยวกับหนามหัวใจในยันเดเระด้วยนะคะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่มีบทบาทนะคะ ก็คือว่าพวกเขาอ่ะไม่ใช่หนามหัวใจของเรานะคะ เป็นเพียงแค่สมาชิกในโรงเรียนเท่านั้นนะคะ ก็จะมีอามายนะคะ มีคิซึนะ มีฮานาโกะด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโอกะด้วยนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนนี้นะคะเป็นหนามหัวใจที่อยู่ในภาคของเรียวบะด้วยนะคะ น้องคนนี้เนี่ยก็ใส่มาในมอดนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ จะบอกว่าท่าโพสเนี่ยน่ารักนะเนี่ยเห็นไหมก็คือเป็นท่าที่แบบว่ากำลังถือโทรศัพท์แล้วก็โพสรูปนะคะเพื่อนๆ ถือว่าน้องมิลูกินะคะทำโปรไฟล์ได้ค่อนข้างน่ารักแล้วก็ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ และนี่คือหน้าตาของตัวละครทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะเรามาดูในส่วนของแก๊งบูลลี่กันบ้างดีกว่านะ นี่คือ 5 คนค่ะ ที่อยู่ในแก๊งบูลลี่ จะบอกว่าทั้ง 5 คนนี้นะคะ เป็น 5 คนที่เป็นหนามหัวใจของเรียวบะนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเธอเนี่ยนะก็มาอยู่ในมอดนี้เช่นกันนะคะ ไหนขอดูหน้าตาแก๊งบูลลี่หน่อยสิเอ้า อ๋อ เดี๋ยวนะ ปอนึกว่าแก๊งบูลลี่คือ5คนนี้ซะอีกค่ะ แต่เหมือนว่าจะไม่ใช่เลยนะ ทำไมในนี้นะคะถึงไม่มีมูซูเมะล่ะ เนี่ย คือคนนี้ชื่อว่ามูซูเมะนะคะ แต่ว่าโปรไฟล์อ่ะมันไม่ใช่นะคะเนี่ย เอ้า แล้วตอนนี้ ทั้ง5คนนี้อยู่ไหนหรอ เดี๋ยวปอจะไปลองตามหาเขาดูซิ เอ้า ก็อยู่ตรงนี้นี่นา เอ๊ะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวปอจะไปตามหาเจ้าโฮชิโนะก่อนดีกว่านะคะ ว่านางเนี่ยอยู่ไหนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เธออยู่ไหนนะ อ๋อ นี่ค่ะ เจ้าโฮชิโนะนะคะ อยู่ตรงนี้จ้าแหมสาวผมน้ำตาลค่ะ รู้สึกว่าโฮชิโนะนะคะจะมีไรบารุนะคะ เป็นคนที่คอยคุ้มกันนางนะคะเพื่อนๆนี่ไรบารุแล้วโอซานะล่ะหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวปอจะมาลองกดคุยดูก่อนแล้วกันนะคะ
Now that you mention it.
อ๋อ ก็คือจะเป็น quest เดียวกับของโอซานะเลยนะคะ ปอว่านะ เดี๋ยวปอเนี่ยจะต้องกำจัดเจ้าไลบาลูก่อนเนาะ ทีนี้ปอขอเดินให้รอบๆโรงเรียนก่อนแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ เฮ้ยเหมือนปอจะเห็นเมกามิเลย อ๋อ ก็คือว่าจะมีเมกามิด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดี แหม ไม่เจอกันนานเลยนะจ๊ะสาว แต่ตอนเนี้ยเราต้องกำจัดเจ้าไลบารุก่อนนะคะ เดี๋ยวปอต้องมาเอากระเป๋านะคะ คือตรงนี้นะคะ มีปุ่มให้กดด้วยนะ เดี๋ยวปอจะมาลองกดตัว E ดูแล้วกันนะคะ ฟึบ เอา ก็คือจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวปอขอลองกดอะไรสักหน่อยแล้วกันนะคะ กดเปิดสูตรก่อนนะคะ แล้วก็กดปุ๊บ คือตอนนี้เนี่ยปอก็ drop ของนะคะที่เกี่ยวกับการช็อตไฟฟ้าออกมาแล้วนะคะ ปออ่ะขี้เกียจวิ่งไปค่ะ ก็เลยคิดว่า drop ของแบบนี้คือง่ายกว่านะคะ เอาล่ะ แล้วก็ทีนี้ปอจะต้องเก็บไขควงมาก่อนนะคะ ฟึบ เราได้ไขควงมาแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะ ปอก็จะเอาปลั๊กไฟนะคะ มาเสียบตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ปรึ๊บ เอาอาไม อาไมลุคนี้นะคะ โคตรน่ารักเลยนะ นี่เธอ น่ารักชะมัดเลยอะแล้วแก้มเธอเนี่ยทำไมมันแดงขนาดนั้นล่ะคะ หรือว่าเธอเนี่ยกำลังจะมีความรักหรือเปล่าเนี่ย แล้วฮานาโกะนะคะ ก็มาอยู่ในห้องเรียนค่ะ ฮานาโกะคือกลายเป็นสาวติดมือถือไปเลยเหรอ นี่เธอนั่งทำอะไรอยู่เนี่ยฮือตอนนี้น่ะเหรอ ฉันน่ะกำลังนั่งส่องผู้ชายใน Facebook อยู่นะจ๊ะ อุ้ยตายแล้วแล้วนี่เธอเนี่ยไม่หวงรุ่นพี่แล้วเหรอยะเฮ้อไม่แล้วล่ะตอนเนี้ยฉันมีผู้ชายคนอื่นที่น่าสนใจมากกว่าแล้วจ้าก็คือรุ่นพี่นะคะ
Are you
ยังคงเป็นทาโร่เหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆเอาล่ะตอนนี้นะคะปอก็รู้ข้อมูลเกี่ยวกับมอดนี้แล้วนะคะปอต้องรีบแล้วนะคะเพราะว่าเวลามันจะหมดแล้วทุกคนแล้วก็ทำการนะคะไขน้ำเลยค่ะแล้วก็ใช้ไขควงนะคะจิ้มเลยค่ะทุกคนเอ้าปอกดผิดพระเจ้าปึ๊บ
okay?
เอาใหม่นะต้องกดตัว Q นะคะฟึบเรียบร้อยแล้วเราก็รีบวิ่งนะคะไปเอาขนมนะคะมาให้ไลบาลุกินจ้าศพแรกของเราในวันนี้ต้องเป็นไลบาลุเท่านั้นบาลุกินนี่สิอร่อยนะจ๊ะแล้วก็กินเยอะๆเลยนะจ๊ะสาวว้าวอร่อยชะมัดเลยนะคะอ้าวไปแล้วนี่รอด้วยสิไลบารุ มาถึงนะคะนางก็เสร็จเราเลยนะคะทุกคน ตอนนี้แหละค่ะเรียบร้อย อ้าว นี่อย่าเพิ่งไปสิ คือปอว่าเขาต้องเห็นแน่ว้ายไม่ทันแล้วมีคนเห็นค่ะทุกคนตรงนั้นก็มีคนเดินมาสวยแล้วสงสัยเราคงต้องปล่อยให้เป็นไปแล้วล่ะค่ะนี่โฮชิโนะเธอรู้บ้างไหมยะว่าตอนนี้เนี่ยนะไลบาลุของเธอเนี่ยมันตุยแล้วนะจ๊ะ เธอรู้อะไรบ้างเนี่ยคือเอาแต่ยืนเล่นมือถือนั่นแหละหูยคือตอนเนี้ย กำลังวุ่นวายเลยนะคะเพื่อนๆ
Tragedy. Why would there's been a death at Academy.
อุ้ย
We need help right away.
อะไรวะน่ะ ว่าแต่เธอเนี่ยพอจะตามฉันมาได้ไหมหือ เอ้า อ๋อใช่ ก็เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่มชื่อเสียงนะคะให้มันเต็มหลอดเนาะนางก็เลยยอมตามเรามาอย่างง่ายดายนะคะว่าแต่เราจะพานางไปไหนดีล่ะคะทุกคน อ๋อฉันรู้แล้วนี่ตามมานี่หน่อยนะคือฉันน่ะนะก็แบบว่าอยากจะใช้วิธีที่ไม่ต้องมีอะไรเลอะเทอะนะจ๊ะฉันคิดว่านะวิธีนี้เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับหล่อนนะจ๊ะมานี่แล้ว เร็วๆสิแล้วก็ปิดประตูเลยนะคะเอ้าอย่าเพิ่งไปโฮชิโนะรอก่อนสิแหม เธอเนี่ยจะรีบกลับไปหารุ่นพี่เหรอยะฮึ ไม่มีทางหรอกนะมานี่มานี่เข้ามาอีกสินี่เลยเจอหน่อย เฮ้ย
No. How could I let this happen?
อุ้ย อะไรวะน่าเดี๋ยวเอาล่ะตอนนี้นะคะเจ้าโฮชิโนะเนี่ยก็เสร็จมิลุกิแล้วนะคะเพื่อนๆแหมสาวคนนี้เนี่ยนะหน้าตาโคตรใสซื่อแต่ที่ไหนได้นี่มันปีศาจชัดๆเลยล่ะเฮ้ยอะไรอ่ะนั่นนายมาหาใครหรอฮึนายรู้หรอว่านางนั่นน่ะมันอยู่ข้างในนี้อ่ะแกรู้ได้ยังไงอ่ะฮะอย่ามารู้มากนะไม่งั้นเนี่ยฉันจะปิดปากแกเข้าใจไหม รีบไปซะ ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ นี่เลยค่ะทุกคนหัวล้อไปเลยค่ะ <laughs> เฮ้ยและตอนนี้มิลุกิก็ได้กำจัดหนามหัวใจโฮชิโนะจนสำเร็จแล้วต้องบอกเลยว่าน่าสนุกเหมือนกันนะคะถ้าใครนะคะที่อยากให้ปอเนี่ยมาเล่นต่อหนามหัวใจคนที่สองนะคะก็ต้องกดไลค์คลิปนี้ให้ปอกันเยอะๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ยังไงนะคะก็ขอบคุณน้องมิลุกิด้วยนะคะที่สร้างมอดดีๆนะคะมาให้เราได้เล่นแล้วก็ได้ชมกันนะจ๊ะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน